ศีลห้ายังส่งให้ใจมีธรรม ทุกหมู่เพียรน้อมนำแน่วไว้ สร้างศีลส่งธรรมค้ำถ้วนทั่ว อนึ่งทุกคนน้อม ช่วยยั้งโลกาให้ร่มเย็น สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงณัฐกันต์ แก้วคง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนโคกเจริญวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาลพบุรี วันนี้ขอพาทุกคนมารู้จักเกี่ยวกับสิ่งสำคัญในพระพุทธศาสนา ที่เราคุ้นหูกันดี นั่นคือศีลห้าค่ะ หลายคนอาจจะคิดว่าศีลห้าเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ แต่ความจริงแล้ว ศีลห้าคือพื้นฐานสำคัญของการเป็นคนดีของทุกคนค่ะ ไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่ ศีลห้าประกอบด้วยอะไรกันบ้างนะ มาทบทวนกันค่ะ 1. ปาณาติบาต เจตนางดเว้นจากการฆ่าสัตว์ ตัดการเบียดเบียนชีวิต เพราะทุกชีวิตย่อมรักตัวกลัวตาย หมายที่จะมีชีวิตอยู่ การให้ชีวิตจึงเปรียบดังแสงสว่าง ส่องนำทางแห่งความเมตตาและกรุณา 2. อทินนาทาน เจตนางดเว้นจากการลักขโมย ปล้นจี้ ฉกชิง วิ่งราวทรัพย์ที่ไม่ใช่ของตน ดังนั้นจงใช้สันโดษขจัดความโลภ ใช้ปัญญาฆ่าความหลง จงพอใจในทรัพย์สินที่ตนมี จงยินดีในทรัพย์สินที่ตนหาได้ 3. กาเมสุมิจฉาจาร เจตนางดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม จงพอใจในคู่ครองของตน เพราะนี่คือผลแห่งศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ที่สุดแห่งความสุขในครอบครัว 4. มุสาวาท เจตนางดเว้นจากการพูดปด พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อ พูดส่อเสียด เศษฝุ่นที่เข้าสู่ตา ยังไม่แสบเท่าเศษวาจาที่เข้าสู่ใจ พวกเราจึงต้องรู้จักพูดให้ความหวังกำลังใจ จะได้ต่อเติมกำลังใจซึ่งกันและกัน อย่างพุทธสุภาษิตที่ว่า โมกโข กัลยาณิยา สาธุ เปล่งวาจางามยังประโยชน์ให้สำเร็จ 5. สุราเมรยะ เจตนางดเว้นจากการเสพสุราและยาเสพติด เพราะมีฤทธิ์ทำลายมนุษย์และสังคม เมื่อใดที่สติสัมปชัญญะถูกปิด เมื่อนั้นการกระทำย่อมบูด คำพูดย่อมบิด ความคิดย่อมเบี้ยว และนำไปสู่การผิดศีลในข้ออื่นๆ ทุกคนคะ หากเราฝึกใจให้รักษาศีลในแต่ละวัน ชีวิตเราก็จะสงบ มีสมาธิ และพร้อมเรียนรู้สิ่งดีๆ เพราะศีลคือแนวทางในการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ทั้งในโรงเรียน ที่บ้าน และในสังคม ดังพุทธสุภาษิตที่ว่า สีลัง โลเก อนุตตรัง ศีลเป็นเยี่ยมในโลก สวัสดีค่ะ
Audio Jungle. Audio Jungle.